สวัสดีค่ะปูเป้ KK Property นะคะ วันนี้จะพามาเปิดบ้านนะคะ นี่ก็จะมีการทาสีภายนอกแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน จะเห็นว่าสีเดิมของก็จะเป็นสีฟ้านะของเราขัดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็เราจะทาเป็นสี ออกน้ำตาลโทนน้ำตาลนะคะ แล้วเราก็ นี่ค่ะ จะมีการตัดออกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะ หน้าต่างจะทาเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ทุกคน ตามนี้ อันนี้จะเป็นงาน หน้างานที่ว่าทาสีไปแล้ว หนึ่งรอบนะทุกคนนะ รองพื้นไปแล้ว รองพื้นยังไม่ได้ทาเลย ทาสีพื้นไปแล้วหนึ่งรอบ เข้ามาดูค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ด้านในของเราก็จะมีการเคลียร์พื้นที่วันนั้นเคลียร์ไปแล้วรอบนึงนะคะเคลียร์ทิ้งไปไว้ด้านนอกนะคะเข้ามาดูข้างบนนะคะ งานคืบหน้าของเรานะคะ มาดูฝั่งนี้ ด้านบนตรงนี้นะคะ มีมุงหลังคาแล้วนะทุกคน นี่ค่ะ มุงหลังคาไปแล้วแล้วตอนนี้ รอหลังคามาเพิ่มเพราะว่าไม่พอนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีการติดตั้งฝ้าเพดานนะคะ เป็นรูปจั่วด้านบนนะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็กำลัง รื้อที่ว่ามันไม่มีออกนะคะ แล้วก็ จะมีการมุงหลังคาใหม่นะคะ ทุกคนนะ ตามนี้อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ ช่องหน้าต่างสองช่องเนาะมาดูห้องนี้ ห้องนี้ต่อ ห้องนี้ของเราก็ก่อนหน้านี้นะคะช่องหน้าต่างของเรายังไม่มี วันนี้เราก็จะมีใส่มาเพิ่มนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะมีหน้าต่างตรงนั้นค่ะโครงก็ เพิ่งเรียงมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีการ มุงหลังคาอีกทีหนึ่งนะคะ วันนั้นด้านในนะคะ จะมี เป็นสีน้ำตาลด้านนี้ของเราจะมีการรองพื้นนะคะ อันนี้เป็นสีรองพื้นด้านในนะจะมีสีออกขาวนะคะเดี๋ยวเราจะใช้สีที่เป็นสีโอ๊กนะคะ ทาด้านในนะ ด้านในหมดเลยนะคะ ตามนี้นะหน้าต่างจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะทุกคนตามนี้นะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ